หายาก ใหม่สวยสภาพดี FC กรุงเทพมหานคร ส่งเหรียญมาขาย ยินดีต้อนรับ FC เข้า สู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ อ่ะ FC แถวแถวจอมทองกรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขาย เอาสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยฮะแล้วก็สวัสดีเจ้าของกล่องด้วยเดี๋ยวป.ปลาหาอุปกรณ์เปิดกล่องกัน FC <laughs> ป.ปลาไม่ได้เตรียมเอาไว้ที่ไหนกันเอ่ยอ่ะ FC ฮะได้ละได้ละได้อุปกรณ์เปิดกล่องแล้วเดี๋ยวป.ปลาขออนุญาตเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลาสไตล์ป.ปลาฮะเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไป นักสะสมท่านใด หากเห็นป.ปลาเปิดกล่อง FC ฮะ บังเอิญเนาะก็ลองลองดูบังเอิญเห็นอ่าเหรียญในกล่องแบบเนี้ย FC ฮะตรงที่ท่านอยากต้องการต้องการเก็บสะสมพอดีใช่ไหมก็ลองลองลองโทรเข้ามาหาแอดมินเลยสำหรับใครที่ต้องการซื้อเหรียญของสะสมนะก็โทรเข้ามาหาแอดมินได้เลย ลองลองถามแอดมินดูนะว่าอ่ากล่องที่ป.ปลาเปิดนั้นเหรียญนั้นเหรียญนี้ที่คุณป.ปลาเปิดกล่องเนี่ย เอาลงเข้าสู่ อี พี ขายไปแล้วหรือยังอะไรประมาณนั้นก็ลองถามดูแอดมินเขาจะได้แจ้งไปเนาะหากครั้งหนึ่งครั้งสองยังไม่ได้เหรียญตามต้องการครั้งต่อไปก็อย่าเพิ่งเข็ดครั้งสามครั้งสี่ก็โทรเข้ามาหาเวลาว่างโทรเข้ามาฮะเนาะก็ถามแอดมินกันดูอ่ะเนี่ยทุกครั้งฮะ แนบใบหมายเลขบัญชีธนาคารช่องทางการติดต่อง่ายๆให้กับแอดมินด้วย FC ฮะพอปาเปิดกล่องเสร็จเดี๋ยวแอดมินเข้าเหรียญกลับไปเช็คเขาจะไปเช็คว่าตรงตามที่คุยกันไว้ไหมอะไรประมาณนั้นถ้าทุกอย่างตรงตามตรงตามที่ตกลงกันไว้เนี่ย การโอนเงินก็จะง่ายแล้วก็จะเร็วขึ้นนะอย่างนักสะสมท่านเนี่ย เขารู้รู้แล้วว่าอ่ากฎยังไงกติกายังไงเขาส่งมาปั๊บเดี๋ยวแอดมินก็เช็คเสร็จแป๊บเดียวใช่ไหมฮะแต่เขาก็โอนเงินให้เลยอ่ะมาดูเหรียญกันบ้างคันนี้มีเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ยเนี่ย มีเหรียญอะไรกันบ้างเอ่ยแน่นอนฮะ FC เป็นเหรียญที่ ที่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 อยู่ใน list รายการประมาณนั้นแหละโอเคเนาะอืมมาดูเหรียญสองบาทที่กันก่อนดีกว่าเนาะดูเหรียญสองบาทที่กันก่อนได้มาหลายรายการอ่ะเราจะไปกันเลย FC ฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เนาะ อ่าปึ๊บ ป.ปลาอาจจะบอกราคารับซื้อเข้าได้ไม่ตรงเป๊ะป.ปลาจะไม่บอกราคาเป๊ะๆได้ FC ฮะเนาะ อ่ะนี่คือเหรียญสองบาทที่ระลึกนะเนี่ย FC ฮะวาระนี้ถือว่าเป็นวาระย่อยๆเจ้าของเหรียญไม่ต้องพูดถึงเขาละเขาเสียนเขารู้จักดีแต่ป.ปลายืมเหรียญของเจ้าของเหรียญท่านนี้นะบอกกล่าวให้กับบรรดาชาวนักสะสมที่ติดตามเพราะมีอีกหลายคนหลายท่านฮะนะที่ถือเหรียญสองบาทที่ระลึกไว้ นะก็คาดว่าน่าจะมีราคาเหรียญละ หนึ่งพัน อะไรประมาณเพราะบางคนก็อาจจะเข้ายังเข้าไม่ถึง ศึกษาไม่พอเข้าไม่ถึงประมาณใน FC ฮะนะพอส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแอดมินบอก ว่ารับซื้อเกินหน้าเหรียญแค่บาทสองบาทอะไรประมาณนี้เขาก็บอกโอ้โหได้ราคาแค่นี้เองเหรออะไรประมาณนี้ที่อื่นเขารับซื้อกันเหรียญละแสนสองแสนแล้วบางคนก็หัวเราะเยาะฮ่าฮ่าฮ่าก็มี <laughs> ตรงไหนที่ขายได้แพงเราไม่ว่ากัน FC ฮะพอถามไปถามมาบอกว่าติดต่อเขายังไม่ได้เลยเนี่ย FC เป็นไปไม่ได้นะฮะเหรียญสองบาทที่ลึกสี่สิบกว่าวาระเนี่ยขนาดวาระเด็ดที่สุดก็คือบ้านเล็กบ้านใหญ่ FC ฮะยังมีราคาซื้อขายกันแค่หลัก หลักสิบ ไม่ว่าจะเป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบฉะนั้นวาระย่อยๆฮะ FC ฮะ แน่นอนอ่ะที่ปาปาถืออยู่นะฮะเป็นเหรียญนิกเกิลธรรมดาอย่างเงี้ยรับรองเลยว่า ราคาซื้อเกินหน้าเหรียญเนี่ยบาทสองบาทกันเท่านั้นเองนะถ้าอยากอยากขายเหรียญราคาได้ราคาเหรียญละห้าร้อยเหรียญละพันอะไรประมาณนั้นเราก็ต้องไปสืบเสาะศึกษาหาเหรียญเด็ด FC ฮะนะเนี่ย ถ้าเหรียญละห้าร้อยเนี่ยปาปาซื้อใช่ไหมฮะซื้อมาเหรียญละห้าร้อยเนี่ยปาปาขายออกแค่เหรียญละห้าบาทหกบาท เจ็ดบาทแปดบาทสิบบาทเนี่ย FC ฮะยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่าง โหปาปาขาดทุนไป เหรียญละสี่ร้อยเก้าสิบบาทเลย นี่ปาปาบอกตรงๆอย่างนี้นะเหรียญสองบาทที่ FC ฮะนะ ราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองเนี่ยนักสะสมท่านให้เห็นไหมเขาส่งมาแต่เหรียญที่เนี่ยเขา เขามาแต่เหรียญที่ค่อนข้าง สวย ยู เอ็น ซี จริงๆเห็นไหมฮะเนี่ยนะอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นอีกวาระหนึ่งอ่ะ FC ฮะเนี่ยนี่ก็สองบาทที่ระลึกนะ แบบนี้ก็อาจจะได้ความพิเศษนิดนึงมั้งก็เกินวาระย่อยๆนะเพราะเขาเป็นเหรียญที่ปาปามาสร้างมาช่วยสร้างก็คือเป็นเหรียญสามพระองค์นึกออกไหมฮะเนี่ยเหรียญสามพระองค์อันนี้ปาปาบอกตรงๆเลยนะฮะ นะแต่ว่าราคาก็จะไม่เกินเหรียญที่ระลึกวาระย่อยๆสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าการที่ เรามามาสร้างเอง FC ฮะสร้างซื้อสร้างขายเองราคาเนี่ยนะเขาไม่มาตรฐานเหมือนกับว่าวงการระดับมืออาชีพเขาทำข้อมูล เหรียญผลิตน้อยหายากไว้นะฉะนั้นก็บางทีหลายคนหลายท่านเห็นปะปาขายเหรียญที่ลึกวาระนั้นวาระนี้นะในราคาค่อนข้างจะ ยกตัวอย่างนะฮะ ก็พยายามจะขอแอดมิน ก็คือไม่ผิดหรอก FC นะเพราะท่านยังไม่รู้นะแต่ที่จริงแล้วบางวาระที่ปะปามาสร้างเองเนี่ยปะปาก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะปะปาก็ต้องรับซื้อเหรียญที่ปะปามาสร้างกระแสความนิยมช่วยเนี่ยปะปาก็ต้องรับซื้อให้ใกล้ๆเคียงกับแบบนี้นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าของเหรียญท่านนี้นะฮะปะปาปะปาว่ามีอีกหลายคนหลายท่านยังไม่รู้ข้อมูลความเป็นจริงโอเคท่านนี้ก็สองบาทที่ลึกเนาะเอาวางไว้มาเรามาปิดท้ายรายการสองบาทที่ลึกก็น่าจะปิดท้ายเอาถุงนี้ FC ฮะ นี่เป็นสองบาทที่งานปีต้นไม้แห่งชาติ FC ฮะ เนี่ยเป็นอีกวาระหนึ่งหนึ่งในสามที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสองบาทที่ลึกงานปีต้นไม้แห่งชาตินะเขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมติดอันดับที่สามกันเลยนะปัจจุบันวันนี้สำหรับสองบาทที่งานปีต้นไม้แห่งชาติเขาเป็นรองเหรียญบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่นะโอเคไหมฮะซื้อเข้ากันเนี่ยราคา ราคาไม่กี่สิบเอง เอฟ ซี ฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเผลอขายไม่ได้ด้วยนี่เขาส่งเหรียญค่อนข้างแต่ถ้าเปรียบเทียบภาพรวมแล้วเนี่ยเห็นไหมสองบาทที่ระลึก เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสภาพดี เอฟ ซี ฮะอ่ะใครที่บอกว่า เลิกผลิตไปตั้งนานแล้วพูดถึงเหรียญชิ้นอาคารอื่นด้วยเลิกผลิตไปนานแล้วจะมีอยู่หรอเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานก็สร้างมาเพื่อผ่านอ่าก็ให้เอามาใช้งานอะไรประมาณนั้น เอฟ ซี เราต้องเชื่อเชื่อในสิ่งที่เราเห็นอยู่ เอฟ ซี ฮะนะคือไม่โกรธประปานะฮะท่านจะได้รู้ความจริงว่าเหรียญทุกเหรียญ ยังมีที่ไม่ผ่านการใช้งานเพราะว่าวงการเหรียญ เอฟ ซี ฮะเขาเล่นหาเขาเก็บสะสมเขาไปแลกจากกองกระสาบมาตั้งแต่ปะปาว่าร้อยปีนี่ยังต่ำด้วยซ้ำอ่ะนึกออกไหมฮะนะร้อยปีนี้ยังต่ำด้วยซ้ำฉะนั้นก็สมัยร้อยปีที่ก็แล้วก็เขาก็ไปแลกมาเก็บไว้นะเขาเป็นนักสะสมจริงๆนะเขาเขาวิ่งอยู่ในสายสะสมเหรียญซื้อขายเหรียญมาแล้วไงนะเขาต่อมาต่อรุ่นมาจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่รู้เรามาถึงรุ่นของเขาอะไรประมาณเนี้ย เอฟ ซี โอเคนะฮะเนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานประมาณนี้แหละอ่ะใครที่ถือเหรียญสองบาทที่เก่าผ่านน้ำผ่านฝนแล้วแต่บังเอิญไม่ค่อยจะได้เห็นไงวันนี้เราได้เห็นกัน เอฟ ซี ฮะที่ป้าป่าต้องพูดว่ามีนักสะสมเขาสงสัยว่ามีหรอเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอะไรประมาณนี้มี เอฟ ซี ฮะที่ระลึกเนี่ยยังว่าผ่านการใช้งานน้อยในระบบหมุนเวียนทีนี้เรามาดูเหรียญนี้กันก่อนดีกว่า นะ อ่ะ เหรียญ เอฟ ซี เห็นไหมฮะนี่คือเหรียญน่าจะเป็นยี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหมเนี่ยยี่สิบห้าสตางค์รวงข้าวเชื่อเลยว่าบางคนบางท่านเนี่ยถืออยู่ ถืออยู่ฮะอาจจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานเก่าซีดสนิมเกาะผุเกอะกัง เอฟ ซี อ่ะให้ดูกันแบบว่าจะๆเลยเนาะนี่เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานทำไมถึงหลงเหลืออยู่ เอฟ ซี ฮะหนึ่งเลยยอดจำนวนการผลิตเยอะสองนักสะสมที่เขาศึกษามาตั้งแต่ต่อยอดมาตั้งแต่ที่บอกบอกปาบอกไปรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ย โห เอฟ ซี การสะสมเหรียญกระสาบเนี่ยน่าจะมีมาหลายร้อยปีหรือเปล่า เอฟ ซี นะเอากันว่าเป็นร้อยปีไหมน่าจะได้แต่ป้าป๋าก็ไม่เคยศึกษาจริงๆว่าการสะสมวงการเนี่ยเขาเกิดขึ้นมากี่กี่ร้อยปีละฉะนั้น เอฟ ซี ฮะเอาดูกันให้ชัดเจนฮะฉะนั้นเหรียญทุกเหรียญตั้งแต่สมัยราชการที่เป็นเหรียญกลมแบนมาก็แล้วกันเอาแค่เหรียญกลมแบนใช่ไหม เอฟ ซี ฮะจากรัชกาลที่สี่มาเนี่ย ยังมีทุกชนิดราคาจนถึงรัชกาลที่สิบเอาแค่รัชกาลที่เก้าก่อนละกัน ที่ไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะมีอยู่ทุกชนิดราคานะอ่ะให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะตั้งเนี่ยเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รวงข้าวใช่ไหมฮะมีหมดห้าสิบสตางค์รวงข้าวอะไรประมาณนี้มีไม่ผ่านการใช้งานมีหมด เอฟ ซี ฮะทำไมเหรียญไม่ผ่านการใช้งานทำไมราคาไม่มีราคาหลักพันหลักหมื่นล่ะ อ๋อ เอฟ ซี คามือปอปาระดับเนี่ยเชื่อเลยว่าเขาต้องผลิตออกมาหลายล้านเหรียญอย่างแน่นอนฉะนั้นใครที่มีเหรียญผ่านการใช้งานแล้วส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาบางทีแอดมินเขาจะไม่เข้าไปตอบให้นะฮะเพราะผ่านการใช้งานบางครั้งขายไม่ได้นักสะสมหลายคนหลายท่านถืออยู่เขาพอเขามาศึกษามากๆแล้วอ๋อนะคุณปาบอกว่าผลิตมากทีแรกก็ไม่เชื่อเอาไปมาจริงๆส่งขายที่ไหนเขาก็ไม่ซื้ออันนี้ปาปาไม่ได้ว่าใครนะแน่นอนฮะถ้าผ่านการใช้งานมากๆเขาไม่ซื้ออย่างปาปาเนี่ยผ่านการใช้งานจะจัดปาปาก็ ต้องบอกว่าแอดมินให้เขาแลกเท่าหน้าเหรียญด้วยนะพอเรามาขายเกินได้นิดเดียวเองนะก็บางครั้งแทบจะไม่คุ้มค่าการทำรายการด้วยซ้ำเอา FC ฮะเชื่อปะปาดิ เนาะอ่ะจบแล้วตรงนี้เอาปื๊ดอ่ะดันไว้ก่อนที่เหลือแต่ปะปาจัดการเป็นธุระปะปาจัดสรรบันแบ่งเก็บเอง <laughs> มาที่เหลือ FC ฮะอ่ะนี่คือเหรียญสิบบาทคลิปนี้น่าจะนานหน่อย FC จะได้ให้ความรู้กันไปด้วยนะนี่คือเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก สิบบาทสองสีที่ลึกมีมากกว่าหกสิบเอ็ดวาระ FC ฮะภายในหกสิบเอ็ดวาระอันนี้ไม่มีปปาไม่มีตัวอย่างฮะก็คือสิบบาทคุดธนาคารไทยแห่งแรกใช่ไหมแล้วก็เอเปกเอาหลักๆคุดกับเอเปกหนึ่งในหกสิบเอ็ดวาระสิบบาทสองสีที่ลึก ได้รับความนิยมที่สุด FC รู้ไหมฮะ ฟังปปานะฮะสิบบาทสองสีที่ลึกที่ได้รับความนิยมที่สุดราคาแพงที่สุด เป็นเหรียญปกติธรรมดาแบบเนี้ย ขนาดเหรียญที่ได้รับความนิยมที่สุดนะ FC ของสิบบาทที่เนี้ยรับซื้อ ขายออกไม่มีราคาหลัก หนึ่งพัน บาท เป็นหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองฉะนั้นใครที่ถือเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกแบบนี้ FC ฮะให้รู้เลยว่ายิ่งเหรียญผ่านการใช้งานแล้วส่งรูปตรวจสอบประเมินราคา FC ฮะตอนนี้วงการก็แทบจะไม่ยังไม่เล่นนะก็หยุดชะงักไปเลยสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่าหน้าปปาไม่รู้แต่วันนี้ FC เหรียญที่ผ่านการใช้งานใครที่จะส่งทุกวาระนั่นแหละนะเอาเอาง่ายว่าทุกวาระก่อนที่ผ่านการใช้งานขาวซีดสนิมเขียวเกาะเต็มไปหมดแล้วนะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแอดมินเขาก็จะไม่รับนะฮะไม่ใช่แค่ช่องของปปานะปปาไม่มั่นใจแล้วปปาก็ไม่อยากจะกล่าวถึงอ่าอื่นๆใช่ไหมเอาง่ายว่าถ้าผ่านการใช้งานมากๆเนี่ยปปาก็ยังไม่รับเช่นเดียวกันนะปปาต้องมาตรวจสอบยิ่งถ้าเกิดติดสนิมแดงสนิมเขียวแล้วด้วย FC ต้องถูกคัดออกทันทีเลยนะเพราะว่าเหรียญสิบบาทอ่าสิบบาทสองสีที่ลึกเนี่ยเขาผลิตออกมาเยอะยังหาพบเจอได้ง่ายนะฉะนั้นก็ เรารับเหรียญมาส่งต่อให้กับนักสะสมที่จะมาจ่ายเงินซื้อถ้าหากเรานำเหรียญที่ไม่ดีมาใช่ไหมฮะเหรียญชำรุดมามากๆเนี่ยนักสะสมเขาก็ไปซื้อที่อื่นเพราะเหตุใดฮะเพราะว่าเขาผลิตออกมาเยอะเขาสามารถที่จะวิ่งเต้นนะไปหาช่องอื่นได้ที่อื่นได้ก็ก็ก็ถูกแล้วนี่ FC นะเพราะว่าปปารับมาแต่เหรียญสนิมเกาะเหรียญผุเหรียญพังใช่ไหมฮะ อืมก็เป็นอะไรที่เราต้องมาศึกษาร่วมกันนะเราจะได้ไปทิศทางเดียวกันแล้วก็เชื่อในสิ่งของความเป็นจริงนะไม่เชื่อลองดู FC ฮะลองลองลงส่งมีสิบบาทวาระไหนก็ได้นะที่ผุก่อนขาวซีด ถูกขัดล้างมาเปื้อนดินจมทรายแล้วใช่ไหมส่งไม่เชื่อลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาที่อื่นนะบางทีเขาเห็นแล้วเขาไม่ได้ตอบเราด้วยรวมถึงช่องของปปาเพราะว่าเขาคิดว่าเราไม่ได้ศึกษามาก่อนฉะนั้นดูช่องของปปาได้ศึกษานะ FC นะได้ศึกษานะฮะเนี่ยอ่ะปปาเคยไหมที่จะจะไม่นำเหรียญผลิตมากหาง่ายมาให้ดูเปิดกล่องยังไงก็ไปกันอย่างนั้นเลยนะโอเคนะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะฮะเราต้องให้แอดมินไปตอบคอมเมนต์ไหนจะโดนตำหนิติเตียนว่า เอฟ ซี แป๊บหนึ่งนะ <coughs> เห็นเปิดกล่องแล้วเนี่ยไม่เห็นจะรับซื้อจริงเลยเลยเลย เอฟ ซี ฮะต้องต้องยังไงล่ะต้องเข้ามาศึกษาด้วยนะ โอเคนะฮะแต่เราก็คงไม่สามารถที่จะไปตอบโต้อะไรกันได้มากมาย เอฟ ซี ฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราต้องการขายเหรียญต้องการมีเงินเข้าบ้านเป็นงานอดิเรกที่ได้เงินเรา เอฟ ซี ฮะช่องของปาปาหรือว่าหลายๆช่องเขาเป็นผู้จ่ายเงินให้เราฉะนั้นเราก็คงตามทำตามกฎและเงื่อนไขเขากฎและเงื่อนไขเขาเขาว่าช่องหลักๆนี่เขาไม่หลอกอยู่แล้ว เอฟ ซี นะเขาไม่หลอกอยู่แล้วล่ะอ่ะอันนี้มาถึงรายการนี้กันบ้างอ่ะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ เอฟ ซี ฮะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่หลายคนเคยถามเปรยปอปามาว่ามีอยู่หรอไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะวันนี้เราได้เห็นขอปอปาได้บรรยายบ้าง เอฟ ซี ฮะบางทีก็เราก็อึดอัดเนาะเราไม่มีเวลาไปตอบกันเนี่ยในคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างเนี่ย เอฟ ซี ฮะที่หลายคนหลายท่านถือไว้เหรียญเขาเก่าซีดผุกร่อนสนิมเกลอะ อาจจะอยู่กับท่าน พอทางเราไม่ได้ประเมินราคาให้หรืออย่างไรแล้วก็ถามว่ามีเหรอไม่ผ่านการใช้งานสร้างมาเพื่อไปเหรียญหมุนเวียนผ่านการใช้งานไม่ใช่เหรอวันนี้เราได้เห็นคามือปอปาแล้วว่าเป็นเหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะสังเกตดูเอานะฮะไม่ใช่ปอปามาหลอกนะนี่เหรียญจริงๆนะ เอฟ ซี โอเคเนาะใครที่ส่งเหรียญเก่ามาเหรียญเดียวให้แอดมินประเมินราคาแอดมินเขาอาจจะไม่ประเมินนะฮะอาจปอปาว่าถ้าเป็นมารยาทได้ก็บอกสวัสดีและให้ เอฟ ซี ได้รู้ด้วยว่าถ้าหากเห็นปอปาหรือแอดมินตอบคอมเมนต์หรือทางไลน์ไปสวัสดีแสดงว่าเหรียญของท่านนั้น ไม่มีราคา เก่ามากเพราะว่าอะไรประมาณนั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงให้สันนิษฐานไปด้วย เอฟ ซี ฮะจะให้ทางเราตอบหมดซะทุกสิ่งทุกอย่างทุกคอมเมนต์โดยที่ท่านไม่ได้ศึกษากันมาก่อนบางคนนะฮะทางเราก็ไม่ได้มีทีมงานแบบเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบที่จะไปนั่งตอบต่อให้มีทีมงานมากเนี่ยถ้าทางเราให้ศึกษาแล้ว ถ้าหากว่าท่านบางคนบางท่านไม่ศึกษาเนาะทางเราต่อให้มีทีมงานมากเขาก็คงตอบกันไม่ไหวฉะนั้นก็เห็นใจทางช่องปอปาแล้วก็ช่องทั่วไปด้วยอ่ะเห็นไหมฮะ เอฟ ซี นี่คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอ้าวให้ดูอีกรอบนะฮะนี่คือเหรียญเรือหงส์เวลาปอปาบอกความจริงอย่าโกรธนะฮะนะอะไรถ้าโกรธกันไปซะหมดน้อยใจกันไปซะหมดเราจะไม่ประสบผลสำเร็จ เอฟ ซี ฮะ เนาะก็อ่ะนี่คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบละนะมีจริงๆไม่ผ่านการใช้งานวันนี้ปอปาดีใจฮะได้เหรียญใหม่แล้วก็มาตอบคอมเมนต์ผ่านทางนี้เลยสำหรับบางคนบางท่านยัง อ่ายังคาใจอยู่ <laughs> ว่ามีเหรอเหรียญไม่ผ่านการใช้งานประมาณเนี้ยวันนี้ถ้าให้ดูแล้ว เอฟ ซี ฮะท่านก็จะได้รู้ละเนาะเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมี เอฟ ซี ฮะทุกชนิดราคานั่นแหละตั้งแต่โน่นเลยเหรียญรุ่นอะไรเนี่ยรุ่นบรรณาการของสมัยรัชกาลที่สี่ปอปาว่ามีอยู่กับนักสะสมระดับมือขั้นระดับขั้นเทพเลยระดับอาจารย์เลยเนี่ยตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเหรียญเงินบรรณาการฮะเหรียญเหรียญกระสาบกลมแบนรุ่นแรกของรัชกาลที่สี่เลยยังมีเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอยู่ นะ เอฟ ซี แต่มาซื้อขายตามช่อง YouTube ต่างๆค่อนข้างตียาก เอฟ ซี ฮะเพราะเขาเป็น เป็นเหรียญระดับขั้นเทพหลักล้านหลักแสนหลักล้านแล้ว เอฟ ซี ฮะนะ ต่อให้ตรวจสอบประเมินราคาปอปาก็คงจะไม่มีปัญญารับซื้อ นะฉะนั้นก็เหรียญหลักๆใน เอฟ ซี เขาไม่ไม่ส่งลงไม่ส่งลงช่อง YouTube กันหรอกนะเพราะว่าเขาก็คงจะส่งต่อต่างประเทศไหมอะไรไหมประมาณนั้นเนาะปะปาก็ไม่ค่อยเจนจัดหรอกแต่ก็พยายามจะ หาข้อมูลมาบอกให้ฟังเนาะโอเคนะฮะไม่ไม่ว่ากันเนาะปะปาบอกความจริงไปละอ่ะเดี๋ยวเปิดมาดูชิ้นสุดท้ายกันนะคลิปนี้นานหน่อยแต่ถ้าใครดูจบจะได้ความรู้เลยต้องมาเข้ามาดูความรู้ได้ เอฟ ซี ไม่ใช่จะเข้ามาดูราคาเหรียญอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องดูความรู้ด้วยอันนี้เป็นเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อ่ะ เอฟ ซี ฮะ ได้กันมาสี่เหรียญใช่ไหมเนี่ยปีนี้เข้ามาเยอะเลยปะปาว่าตั้งได้กันมาห้าเหรียญอ่ะสี่เหรียญสี่เหรียญนี่ เอฟ ซี เข้ามาในช่องของปะปาเยอะเลย เผยโฉมออกมากันก็คือเขาก็ผลิตเท่าเดิมนั่นแหละแสนกว่าเหรียญนั่นแหละเพียงแต่ว่าเป็นบางช่วงบางตอนบางเดือนบาง บางโอกาสบางเวลาที่จังหวะเหรียญห้าบาทปีสี่หกตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สองของเหรียญห้าบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยปีนี้เผยโฉมมาเยอะมากนะพอเผยโฉมมาเยอะนี่ เอฟ ซี ฮะก็มีการแข่งขันกันเป็นเรื่องธรรมดาตามสภาพผิวเหรียญด้วยก็ซื้อขายจะเห็นไหมฮะราคา ซื้อเข้ากันตั้งแต่แย่ๆกับสองร้อยกว่าขายออกสามร้อย ซื้อเข้าสามร้อยขายออกสี่ร้อยอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะนะถ้าสวยจะจัดก็สุ่มเสี่ยงทำขายให้ราคาถึง หกเจ็ดร้อย ก็เป็นความสามารถของทางช่องเขา เอฟ ซี ฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเหมือนช่องประปานั่นแหละนะเรารับซื้อเข้ามาสภาพนี้เราต้องขายระดับไหนเราก็ต้องดูด้วยประมาณนั้นแหละอ่ะ นี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เอฟ ซี ฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่นักสะสมจากเมืองหลวง นักสะสมจากกรุงเทพมหานครส่งมาขายโอเคเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะที่ กรุณามอบเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาให้ปอปาตอบ นักสะสมทางไลน์หรือว่าทางคอมเมนต์ นะปอปาดีใจแล้วก็ดีใจ ล่วงหน้าเลยว่านักสะสมหลายคนหลายท่านนะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองหลวงอยู่ตามชนบทเหมือนปอปาอยู่ตามตัวอำเภออะไรไม่รู้และ เอฟ ซี อยู่ต่างจังหวัดที่อาจจะไม่เคยเห็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้วันนี้ปอปาให้ แบะให้ดูเสร็จถ้าใครดูคลิปนี้จบจะได้ดูใช่ไหมถ้าใครดูหัวม้วนแล้ว ดูดูต้นคลิปแล้ว เลื่อนเลื่อนหนีไปเลยก็สุดสุดทางเลย เอฟ ซี ครับวันนี้ใครได้ดูจบเลยแล้วท่านก็จะได้เข้าใจแล้วก็ไปเก็บเหรียญถูกโอเคไหมฮะอ่ะนี่คือรายการเหรียญใหม่ๆทั้งนั้นเลยไม่ผ่านการใช้งานค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคลิปนี้ อี พี นี้เลยวิดีโอนี้เลย ขอบคุณเจ้าของเหรียญก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและชมนักสะสมใครที่ยังไม่กดติดตามกดนะไม่กดติดตามแล้วปาโกรธนะ <laughs> เอฟ ซี ฮะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยกดไลค์กดแชร์นะกดแจ้งเตือนไว้เวลาปาปาทำคลิปวิดีโอเนี่ย เนาะท่านจะได้มี โอกาสเห็นคลิปปาปาเด้งปึ้งไปหาท่านท่านก็จะได้ศึกษานะ ก็มามีส่วนร่วมเก็บสะสมเหรียญกระสาบร่วมกันก็ เอฟ ซี ฮะนะไม่ได้บังคับแต่ปอปาก็ไหว้วอนวิงวอนให้เราช่วยกันเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยเราไม่ผิดกฎใช่ไหมฮะที่เรามาแนะนำนำเสนอมาชักชวนให้เราร่วมกันเป็น ผู้เก็บสะสมเหรียญกระสาบ โอเคเนาะไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ใครอยากได้เหรียญไหนบังเอิญนะฮะลองลองละโทรเข้ามาเลยโทรเข้ามาหาแอดมินได้เลย นะสำหรับคนที่จะซื้อเหรียญฮะ สำหรับคนที่จะซื้อเหรียญใครที่จะขายเหรียญไม่ต้องโทรเข้ามานะฮะถึงยังไงแอดมินเขาก็ไม่เห็นเหรียญสำหรับคนจะขายเหรียญช่องปอปลาต้องเพิ่ม ไอ ดี ไลน์อย่างเดียวอ่ะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผ่านมาเกือบยี่สิบนาที สวัสดีครับ